เลย ไปเที่ยวไหนกันคะ
There's eight minutes
เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะ มาให้เห็นหน้าให้หาย
kilometers. You are still on the fastest route.
คิดถึงเฉยๆ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ ย้อนหลังเนาะ เริ่มต้นสิ่ง เริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆนะคะ แล้วก็ใครที่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตที่ตั้งเป้าไว้ในปีนี้ก็ขอให้สำเร็จเร็วๆ ลุล่วงไปได้ด้วยดี ในปีนี้เลยนะคะ เฮ้ยจริงเหรอ เดี๋ยวจะบอกว่าการปวดหลังอะอัปเดตนะยังไม่หายเลยอะยังปวดหลังอยู่เลยอะแล้วก็ขาก็ยังปวดอยู่ไม่สามารถเดินแบบเดิมได้เลยอะมันยังยอกอะไอแล้วมันก็ยังเจ็บแบบไอแล้วมันยังทรมานมากเจ็บ เอ่อเขาเรียกอะไรเจ็บตรงบั้นเด้าอะไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เจ็บตรงช่วงนั้นอะทรมานมาก ไม่รู้จะทำยังไงจะหาย นวดก็แล้ว แปะก็แล้วอะไรเงี้ย กินยาก็แล้ว กินยาแล้วค่ะ กินแล้วกินหลายแขนงเลยตอนเนี้ย ก็ไม่ดีขึ้นเลย สงสัยมันจะย่อแบบเข้าไปลึกจริงๆปวดอยู่ ก็กะว่าจะเน้นเข้าร่วม แต่ว่าศักดิ์ศรีมันค้ำคอ <coughs> ไปหาหมอนะครับผม ต้องฉีดเหรอ ไม่ไหวอ่ะ ไม่อยากฉีดพอแล้ว ฟันคุดก็เพิ่งขึ้น โอ้ยไม่รู้ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ ฟันคุดก็มาขึ้นปวดฟัน อะไรได้หมดเลยนะ จริงๆอะทำศัลยกรรมมา
In four hundred meters,
ฉีดโบทงโบท็อกซ์นู่นนั่นน่ะ
take the exit on the left.
ไม่เคยไม่กลัวเท่าไหร่นะ แต่ถ้าต้องฉีดอะไรที่เกี่ยวกับ ฉีดก้นเวลาไม่สบายอ่ะ คนจะรู้เลยว่ามันจี๊ดแล้วมันเจ็บมาก หรือว่าฉีดที่เหงือกฉีดที่ฟันอะไรเงี้ย
Take the exit on the left.
ใจไม่สู้จริง
Then keep left at the fork.
หายไวๆขอบคุณนะคะ
Keep left at the fork.
Happy New Year everyone.
ไปจัดกระดูก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หมายถึงว่าในช่วงวันหยุดอะพลังใจอะพร้อมกลับมาทำงานแต่เหมือนร่างกายยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่ก็ยังเป็นไข้อยู่ ไม่หายสักทีกินยาก็แล้วอะไรก็แล้วงง อาจจะด้วย
Keep left at the fork.
ปีที่แล้วมันพักผ่อนน้อยมั้ง
ใช้โทรศัพท์อยู่ใช่ไหม มันโทรปะวะ
ขอดูรอบตัวหน่อยดูอะไรดูป้าแดดเหรอ
อันนี้ก็
สภาพเขาไม่พร้อมมันนะ หัวฟูเลยวันนี้ป้าแดด
ล้างจาน
ไม่ดื้อนะขอร้องไม่ดื้อ
เพิ่ม ห้าสิบเท่าไหร่วะ สามสิบเหรอ เสียมเสีย
เดี๋ยวนี้นอนไม่เป็นเวลาค่ะบทจะเร็วก็เร็วเร็วบทจะดึกก็ดึกบางทีก็หลับหลับตื่นตื่นอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ป้าแดดโดนฟ้าองค์ไหม ไม่โดน พี่ฟ้าปลอบหน่อยได้ไหมเศร้าจังเป็นอะไรคะ รักทุกคนเหมือนกันค่ะ
Head northwest.
ขอโทษด้วยนะที่ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ช่วงวันหยุดไม่ได้อัปเดตอะไรก็คือ มันเริ่มต้นปีใหม่ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างจริงๆเมื่อก่อนพี่ฟ้าติดโซเชียลมากเกินไป หลายๆครั้งอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าแบบมันต้องเบาๆลงบ้างแล้วก็ เห็นหน้ากันบ่อยมันจะเบื่อไหม เจอกันตลอดเลยอะไรเงี้ย เว้นๆบ้างแล้วก็วันหยุดก็คืออยากให้เวลากับตัวเองกับครอบครัว อยู่กับ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากกว่าในโทรศัพท์อะไรเงี้ย รูปมา <laughs> ประแดดมันแกง วันนั้นไม่มีอะไร ก็ไปขอกอดน้องเขาเฉยๆ เศร้าทำไมวะเนี่ยกู เพลงมันเศร้าปะ
ง่วง
ไม่มี เดี๋ยววันจันทร์นี้พี่วันจันทร์ใช่ปะพี่ซัน
ไม่บอกห้ามบอก
จะไปสอนอ
ไม่บอกห้ามบอกบอกว่าห้ามบอก
เออพูดทำไม
จะส่งรายชื่อเพิ่ม
ทำทำเลยไม่ต้องพูดแล้ว
หาตัง
อืมไม่บอกแล้ว
หาตังปีใหม่
พูดทำไมให้เขารู้ตัว จะทำทำเลยพูดไว้ก็เหมือน เท่านั้นแหละ
จริงจังวะเนี่ย
จริงจัง
มึงโกรธกูจริงจังวะเนี่ย
จริงจัง
รอบนี้จริงจังเพราะว่าถ้าถ้าพูดอีกมันเท่านั้นแหละทำต้องทำเลย
ปกติมันไม่มีชื่อหนูไง
มันเสียเวลามาเยอะแล้ว
อ๋อ
แต่รอบนี้มีชื่อหนูเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่รอบที่แล้วเท่าที่เจาะมาเนี่ย
ทุกครั้งทุกครั้งที่เห็นเธอ
แอคปั่นนี่คนใกล้ตัวนะ คนรู้จักนะ
เธอไม่ได้ คิดที่เขาทุกครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้
รู้นะไม่ใช่ไม่รู้
แม้ เธอรักเท่าไร ยังแอบนับ
ใครจะได้ถูกหวยเดี๋ยวมารู้กัน
ทุกคืนในฝันแอบยังซบบนบ่าของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้
เขาไม่ใช่ต่างชาติหรอกแอคหมา
เคย
คนไทยนี่แหละ
เธอไปสักครั้ง แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ เคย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 
คิดถึงมิ้วเหมือนกัน
เธอ
สวัสดีปีใหม่เด้อ
จะดูจะดู ไม่ได้
ไม่ได้รำร้องให้เธอกลับมา
ไม่ได้ ให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกลาไม่
ได้อาวรณ์ในโชคชะตา
เธอมาไกล
พี่แชมป์สวัสดีค่ะ
แต่จมูกแต่พยายามจะไม่แบบพูดนะแต่แบบแรงมากอะ ซันมุฟเสื้อขึ้นไปบนอันนี้ได้ปะ
ได้ยินเสียงของเธอในยาม
ไม่ได้หนูได้กลิ่นจมูกดิ
โอ้โหมึงกูปวดหัวแล้วเนี่ย
นิทรา
จริง
คิดถึงออฟอด้วยคิดถึงเหมือนกันเดี๋ยวได้เจอกันแล้วไง กลับมาทำงานละ วันที่เก้ามีถ่ายซีรีส์
ในอ้อม
กลับมาถ่ายซีรีส์เพิ่ม
แม้นานเท่าไรไม่เคยได้
พี่ฟ้ากินข้าวยังยังค่ะเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปกินข้าว
ไว้ในใจ
รู้จักน้องไผ่หลิวไหมไผ่หลิวที่ประกวดใช่ไหม
อืมกลิ่นมาตรงหนูเลยอ่ะ
บางคืนไม่ฝัน แอบไปชมเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
ถ่ายซีรีส์วันที่เก้าค่ะ แต่พี่ฟ้า จำไม่ได้ว่าสตูอยู่ไหน
ว่าเธอมองฉัน
คิดว่าซีรีส์ทุกคนจะได้ดูในเดือนกุมภาค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องปิดกอง มาเดือนเดือนนี้แหละ เดือนมกราต้องปิดกองให้ได้ ก็พยายามจะเร่งถ่ายให้เสร็จให้ทันในเดือนกุมภา ได้ดูแน่นอน ว่าช่องทางไหนเดี๋ยวพี่ฟ้าทางกองแล้วก็ป๊าป๊าน่าจะแจ้งอีกทีหนึ่ง
รถติดเวอร์ จะหลับแล้ว ง่วง
เพลงของซีรีส์พี่ฟ้าจะได้ร้องประกอบไหมเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันค่ะ
เปียกจุ่มหน้า
ถามจริงจะทันเหรอทันอยู่แล้ว เพราะมันถ่ายไปก็ถ่ายไปเยอะแล้ว เท่าที่ถ่าย ถ่ายไป เยอะอยู่ ก็น่าจะเหลืออีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่านะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์เยอะนะ
Netflix ต้องมาก็อยากจะให้ลง Netflix อยากให้ดูกันทั่วหน้าทั่วตา ถ่ายแป๊บเดียวเองไม่แป๊บนะ <laughs> คิวนึงถ่ายโหดมากเลยอะที่รัก โหดมากจริงๆ เราถ่ายกันตั้งแต่ตอน เริ่มตีห้าจนถึงแบบ ห้าทุ่มสี่ทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ย
ฉาก love scene นี่กี่ take อะ เยอะปะ
ไม่มีไม่บอก
แต่ถ้าพี่แดดไปดูเบื้องหลังพี่แดดจะอยากดู
ใช่ มันน่า
ระวัง
รูป
รักมาก
กระจกด้วยนะจ๊ะ
มันสวยมาก ภาพแบบสวย
แสงสีฉากอะไรเงี้ย
แสงสวยมาก
น่ารักมาก คือนี่อยากให้ออกมาเร็วๆ เพราะว่ามันดีมากจริงซีรีส์อะ
แหมวันนั้นก็หลุดมาตั้งซีนหนึ่งแล้ว
แค่ซีนเดียว
ไม่ถึงซีนด้วยที่หลุดออกมา
อืม เป็นแค่ช็อตสั้นๆ
เป็นแค่ช็อตเดียวของในซีนนั้น
ซีนกีฬาสี
ซีนอารมณ์เวอร์ หลายหลาย
ไม่ไหวแล้ว
หลายซีนหลายเขาเรียกอะไร ซีนอารมณ์เยอะอยู่พอสมควร
ยังไม่หายอีกเหรอ
แรงมาก
เปิดแฟลชนะนี่ พี่ฟ้าชอบใส่สร้อยไหม แล้วแต่บางโอกาสค่ะ
ถามจริง ติดไม่ไหว
รถติด ให้เธอเป็นครั้งแรกและคนสุดท้าย
Two kilometers. Take the exit on the left.
แสบตาไหมไม่ครับ แต่พี่ฟ้าบอกเลยว่าทุกคนจะหลงรักตัวละครมากๆอ่ะ เพราะว่าตัวละครทุกตัวในซีรีส์นี้นะ นักแสดงทุกคนนะ character ชัดมาก แล้วนี่ยังอึ้งเลยว่าแบบ เฮ้ยน้องๆมันแสดงกันได้ว่ะ มันเก่งกันจังวะอะไรเงี้ย ทุกคนแสดงถึงอ่ะ นี่ยังรู้สึกเลยว่า บางทีก็กลัวตัวเองจะแสดงไม่ถึงเหมือนกัน เพราะว่าแบบ character มันแยมันมันมันมีความเป็นเราสูงมากๆ มันจะแยกยังไงออกมา ให้เป็นมีนาที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ย มากไปก็ไม่ได้ น้อยไปก็ไม่ถึงอย่างเงี้ย แต่ว่าเท่าที่ดูน้องๆทุกคนเล่นอะไรเงี้ย หนูดีอย่างเงี้ย ชมพูหรือว่า พี่แอนนาอย่างเงี้ย ชาลอตเงี้ย คือทุกคนเล่นดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ รับส่งอารมณ์กันได้ดี เราได้เล่นกับนักแสดงมืออาชีพคุณแม่อย่างเงี้ย คุณแม่พี่ฟ้าในเรื่อง เขาส่งอารมณ์ดีมาก ดีซะแบบบางทีเราเราก็อินอะจบฉากจบไปแล้วนะ แต่ยัง ยังเศร้าอยู่อะ งงปะ ฉากไหนที่มันมีอารมณ์มากๆอะไรเงี้ย ด้วยความที่ซีรีส์นี้ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องของการจิ้นอย่างเดียว มันจะมี story ของมันเรื่องของความรัก ครอบครัว ความฝันต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆ พี่ฟ้ายังอยากให้มันเสร็จเร็วๆ และอยากจะให้ทุกคนได้ดู จริงๆ I'm from Cambodia. Hi Cambodia. Love you guys Interfan. Yes, we'll support พี่ฟ้า and all your friends with the series. Thank you so much. I don't understand Thai, but you're so beautiful. Wow. Thank you.
ฉันจะเป่าคาถาให้เธอหลง
I just talk about we uh I just talk about series Show Me Love.
ให้ฉันหัวใจฉันมีแต่เธอ ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
อันนี้จะ spoil ให้ฟังมันมีอยู่ฉากหนึ่ง มีฉากหนึ่งที่จะต้องเล่นกับน้องชายในเรื่อง แล้วเราก็เขาแค่ทุกฉากอ่ะ ผู้กำกับเขาจะต้องมา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องมา มาบอกเราก่อนว่า feel อารมณ์ของฉากนี้จะเป็นยังไง อยากให้เราเล่นออกมาแบบไหน อยากให้เราเข้าใจ move ของ ของเข้าใจ moment ของ movement ของ ของของฉากนี้อะไรเงี้ย แค่เขาพูดแล้วพี่ฟ้าก็น้ำตาไหลเลย ยังไม่ทันได้แสดงเลยแบบแบบ อืม มันเป็นฉากที่แบบ เออ แม่งเอ้ยชีวิตกูเลยอะไรเงี้ย
ง่วงจัง
นี่พูดถึงขนาดน้ำตาจะมา จริง ยังไม่ทันแสดงเลยร้องไห้แล้ว We love you from Philippines. Mabuhay Philippines. Love you guys too. <laughs> Love you from Pattani.
In four hundred meters, take the exit on the left. Take the exit on the left. In six hundred meters, keep left at the fork.
พี่ฟ้าลงไลฟ์แล้วนะ โอเคนะ เห็นหน้ากันชุ่มฉ่ำหัวใจแล้ว เดี๋ยวเจอกันวันที่เจ็ดอย่าเพิ่งรีบเบื่อกันล่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่ด้วยฮะ อ้าว อ้าว